เอาละยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทผลิต potion ของเราใช่ ในวันนี้หลังจากที่เราได้มีการผลิตคิดค้นสูตรยาไปมากมายไม่ว่าจะเป็น เอ่อฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งรวมถึง speed ฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็ mana ฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่เรียกได้ว่าเป็น item ขายดีเลยก็ว่าได้ ในตอนนี้อะอะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ยมีแต่คนส่งข้อความมาขอยา แสดงว่ายาของเรานั้นเนี่ยมันดีมากคุณผู้ชมฮะเอาละก่อนอื่นเลยตอนนี้เราขยายนะพื้นที่ด้านล่างของเราไปแล้ว ก็ทำให้เรามีที่เก็บของเพิ่มเติมตอนนี้เป้าหมายของเราคือ เพิ่มเงินฮะ เราจะได้ขยายเนี่ยพื้นที่ในการปรุงยาของเราเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมามีความรู้สึกว่าตอนนี้ การปรุงยาของเรานั้นเนี่ย มันไม่เพียงพอต่อการใช้งานว่ากันไหมเอออุ๊ยอะไรวะเนี่ย เราต้องโปรโมทแล้วเราต้องโปรโมทแล้วอ่าอันนี้เพิ่ม mechanic ให้เขาแล้วกันแล้วก็เอา construction เพิ่มเข้าไปด้วยนะฮะไหนดูซิ drill ของเราเพิ่มค่า Alchemist แล้วก็ Enchanter Enchanter จะบวกอืมเรียกได้ว่า Potency สำหรับ potion ทั้งหมดที่เป็นของ Sorcery นะฮะน่าสนใจนะมันจะทำให้ item ที่เราผลิตด้วยอันเนี้ย Sorcery เนี่ยหรือว่าพลังเวทเนี่ยมันส่งผลได้ดียิ่งขึ้นถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆอะไรวะเนี่ย Worker Research Lab อ่ะ ไม่มีไม่มีคนทำงานเหรอไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้เดี๋ยวผมจะโปรโมทนะฮะหรือว่าเลื่อนขั้นให้แก่พนักงานของเราทั้งหมดก่อนอืมอันนี้จริงๆเนี่ยนะถ้าสมมุติเรามีเอ่อ skill หลายๆ skill เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าจริงไหมแล้วก็อัปเกรด perk เป็น scholar อันนี้ลดอัตราการ workload นะฮะและนี่คือเขามายืนต่อคิวกันทำไมวะเนี่ยฮะทำไมมันไม่ทำตรงนี้มันไล่เรียงกันดู ดูมันแบบเปรอะประนะว่าไงไหมเปรอะประนี่หมายความว่าไงวะก็คือแบบมันไม่เป็นระบบอะคุณผู้ชมฮะผมว่าเราอาจจะต้องทำให้เป็นระบบมากกว่านี้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราควรจะต้องมีตังค์เยอะกว่านี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ เงินเรานั้นเนี่ยยังติดลบอยู่ใช่ หลังจากที่ขยายห้องใต้ดินไปมันเปลืองตังค์มากเลยนะเนี่ยทำไปเล่นฮะแล้วก็ขอเร่งความเร็ว นี่ก็วันที่ห้าละ ไหนดูซิการค้าขายของเราเป็นไงบ้างเนี่ยฮะโอ้ไม่นะ มันขึ้นเตือนบอกว่าเรานั้นเนี่ยไม่มีตังค์จ่ายนะฮะค่าส่งของอะไรพวกนี้นะซึ่ง ให้ทำไงได้วะตอนนี้ก็มันค่อนข้างยุ่งยากยากจนแล้วเดี๋ยวจะต้องจ่ายค่าพนักงานนู่นนั่นนี่อะไรอีกเนี่ยฮะโอ้โหวุ่นวายไปหมดเลยอะเราต้องอย่าใจร้อนคุณผู้ชมฮะเอ้ยแรตโต้กำลังพักอยู่เหรอแรตโต้แรตโต้พักอยู่ เราจะเอาใครมาแทนได้บ้างวะเนี่ยฮะ ชิปเป่งแล้วอ่ะแรตโต้กลับมาทำงานแล้ว โอเคได้ตังค์ขึ้นมาได้ตังค์ขึ้นมาเราต้องมีตังค์ไปไว้จ่ายนะใช้จ่ายเนี่ยเห็นไหมเห็นนี่ไหม อีกหนึ่งวันสองวันเนี่ยเขาจะแบบเอาของมาเออเรียกได้ว่าเอาของมาขายเราละถ้าเราไม่มีจ่ายเนี่ยบอกเลยว่าเราก็จะไม่มีของยังไงล่ะ เฮ้ย ตังค์เริ่มบวกแล้วคุณผู้ชมฮะหลักร้อยแล้ว ผมบอกแล้วว่าอีกไม่นานเราจะร่ำรวยเนี่ยดูสิตอนนี้มีแจ้งเตือนอะไรมาบ้างเนี่ยฮะตอนนี้มันมีร้านค้าที่ทำ potion มาดีกว่าเราแต่ตอนนี้เรามีแบบขายอยู่สามอย่างแล้วไงเออหรือว่าเราลองแบบผสมสูตรแบบอย่างอื่นดีไหมคุณผู้ชมฮะอืมถ้าอย่างนั้นล่ะก็ข้าจะลองผสมสูตรอันนี้ เดี๋ยวนะ ผมคิดว่า เจ้านี่เราควรจะทำการตัดมันออกสักหน่อยฮะ ตัดความเป็นพิษออกด้วย การบด เราจะได้แมวมา เมื่อเราได้แมวมา ใส่นี่ไปก่อน ใส่นี่ไป เป็น Potion of Slow เป็น Potion สำหรับ Curse นะฮะ ซึ่งมันอยู่ในแบบ in demand น่ะ ก็คือเรียกได้ว่าความต้องการเนี่ยมีแต่ไม่ได้มากขนาดนั้น เอ๊ะเราควรจะทำมันดีไหมนะ หรือว่าเอาใส่ speed speed เราก็มีแล้ว ตอนนี้ เราเรามี potion อะไรบ้างวะ เรามีสามอันแล้วใช่ไหม เราเหลือแค่การ slow ตรงนี้ใช่ไหม หรือว่า เราไปสนใจเกี่ยวกับเจ้านี่ดีวะคุณผู้ชมฮะ mushroom เรียกได้ว่าเป็นเห็ดที่จะทำให้เรานั้นเนี่ย อุ๊ย อะไรอะเดี๋ยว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 เมื่อกี้เมื่อกี้ beast เอาละ beast sleep เป็นยานอนหลับ ถ้าเอาใส่นี่วิ หนึ่งจุดสาม เลยนะเว้ย เป็น Potion of Vitality น่าจะเป็นการเพิ่มความอึดเรียกได้ว่ามี demand ที่ค่อนข้างสูง ความต้องการตลาดสูงมากคุณผู้ชมฮะ และถ้าเราใส่นี่เข้าไป ศูนย์ เฮ้ย เพราะว่าอะไรวอย อ๋อ เราอาจจะต้องตัดวอยออก เอาไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยมีตังค์ที่จะแบบไปลงทุนกับการเอ่อซื้อเห็ดอะไรมาใช้อีกนะฮะ เพราะว่าตอนนี้แค่ตรงนี้เนี่ย เราก็วุ่นวายมากเกินพอแล้ว จริงปะเออ จริงแหละ ก็รอไปก่อนแล้วกันนะ จะว่าไปเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ของในสต็อกของเราเนี่ยมันอาจจะเยอะเกินไปแล้วหรือเปล่าวะ ฮะ ผมว่าเราอาจจะต้องหยุดการซื้อขายบ้างไหม เออ cancel order ไปก่อนดีกว่านะฮะ เพราะว่ามันมันเยอะเกินไปแล้วอะถ้าสมมติเราแบบสต็อกเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย อาจจะมีปัญหาได้อุ้ยนี่มันราคาถูกมากเลยนะเนี่ย ฮะ Nightshade เนี่ย เดี๋ยวดูดิ เออ แต่ตอนนี้เรามีอยู่ สิบห้า สิบหก คือเอามาเยอะเกินไป ยังไม่จำเป็นฮะ ยกเลิกไปก่อน เราต้องเก็บตังค์ เห็นไหมคุณผู้ชมฮะ เราอย่าลืมว่าเกมนี้คือเกมบริหาร เราต้องมีการบริหารอย่างดี และพนักงานไปไหนวะเนี่ย เออ โอเค เดินลงมาแล้ว จะว่าไปพนักงานของเราเป็นไงบ้างเนี่ย อุ๊ย ออมเบอร์ เราต้องโปรโมทอะไรให้เขาวะเนี่ยฮะ เพิ่มความคล่องแคล่วว่องไว ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวการคล่องแคล่วว่องไวหรือเปล่านะ แล้วก็เพิ่มค่า Optimizer อันนี้ บวกค่า All Stimulants นะฮะ ก็คือเป็นไอไอตัวกระตุ้นน่ะ ได้เพิ่มมากขึ้น หรือว่าเราเอาเป็นแอดมินดีวะ แอดมินแล้วก็เพิ่มค่าแอดมินให้แก่เขา อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า โอเค ให้เขาเป็นแอดมินไปเลยนะฮะ บริหารจัดการ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาบริหารจัดการอะไรยังไงให้แก่เรา เออ งงเหมือนกันนะเนี่ย และทำไมเวลาเร่งความเร็วพวกนี้แล้วความไวในการพูดผมมันเพิ่มขึ้นด้วยวะ ผมคิดไปเองปะเฮ้ยเนี่ย ผู้ชมดูดิ ถ้าสมมุติเราเรียนอะไรพวกนี้ เราจะสามารถแบบหาขวดดีๆมาใส่ได้นะเว้ย แต่มันจำเป็นไหม เออ นั่นดิ มันจำเป็นเหรอวะ มันก็ไม่ได้จำเป็น แต่มันอาจจะแบบดึงดูดลูกค้า ทำให้ลูกค้านั้นเนี่ยชื่นชอบก็ได้นะเว้ย เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ตอนนี้ขายเท่าที่มีไปก่อน ทำไมเขาเริ่มไม่ซื้อแล้ววะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย อืม เขามองหา Hot Potion เหรอ อันนี้เราต้องเช็คก่อนฮะ ลูกค้าเราต้องการอะไร Necromancy Potion หึ Necromancy เหรอ Necromancy เราจะต้องไปหา Necromancy จากไหนวะ เราจะต้องไปหาสูตร Necromancy มาให้ได้คุณผู้ชมฮะ ไอ้ Necromancy เนี่ยมันคือสูตรอะไรเราก็ไม่รู้ อันนี้มีแต่สูตรยาแห่งความอึดถึกทน อันนี้ mana ไม่ใช่ ถ้าใส่ไปตรงนี้ speed ไม่ใช่ เราต้องเอา Beast เนี่ยแหละ ผมว่า Beast เนี่ยมันน่าจะเป็นตัว เอ้ย หรือว่าอันนี้ นี่ไงคุณผู้ชมฮะ Scavenge เนี่ย มันมีเหมือนผี Speech Speech เอ่อ เป็นการแบบพูด Speech เหรอ ไม่น่าเกี่ยว Silence ใบ มีอะไรอย่างอื่นอีกไหม ผีอันนี้วิญญาณ อันนี้ใส่ไม่ได้ เหมือนผีเนี่ยจะจะอยู่ได้แค่ฝั่ง ฝั่งเนี้ย หรือว่าเราต้องมีการตัดแบ่งผีวะ นี่มันตัดได้ปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเอามันใส่ตัวกระตุ้นเข้าไปได้เหรอ เฮ้ย มันหมุนอย่างนี้ได้ด้วย เอาล่ะ ข้าจะเอาผีใส่ตรงนี้ ได้ Silence Exorcist อันนี้ อุ้ย สองจุดสาม เลยเหรอ เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมฮะ ใช่มันเยอะมากเลยนะ แต่แต่แต่นะ ถ้าสมมติเราเนี่ยจะใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้เนี่ย เราก็ต้องสร้างห้องมาเพิ่มเว้ย แล้วก็รวมถึงนะฮะ การผลิตอุปกรณ์ของเขาเพิ่มด้วยเห็นไหม ซึ่งมันต้องมีอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องใช้แต่ประเด็นหลักๆเลยคือเราเนี่ยอาจจะต้องขยายห้องไปด้วยแบบเนี้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญ เอาตังค์ที่ไหนอะตอนเนี้ย เออ เราไม่มีตังค์ขนาดนั้นน่ะ ใช่ป่ะ เฮ้ย ส่งยามานาให้เขาก่อน เอาไปหนึ่งขวด นี่ไง ส่งไปเลย เป็นไง อืม แล้วก็ได้ค่าแต้มตรงนี้มานะ เอาไว้ทำการวิจัยกันต่อนะครับ เอาล่ะ ระหว่างนี้เนี่ยก็ค้าขายสินค้าชิ้นเดิมของเรากันไปก่อน จะว่าไปเนี่ย มันจะมีเกี่ยวกับการ decor นะฮะ หรือว่าการตกแต่ง มันน่าจะส่งผลทำให้ไอ้เจ้าตัว มันเป็นก๊อปปี้หรือว่าอะไรวะ มันเหมือนหนู ใช่ป่ะ มันมีหาง จะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะฮะ มันจะสามารถทำหน้าที่ให้เราได้ดียิ่งขึ้นถ้า เอ้ย อะไรอะ artifact อะไรอะ Boost Arcane Power มันนั้นเนี่ยจะเพิ่ม Arcane Power of your recipe นะฮะ หรือว่าจะทำให้เราอาจจะสามารถใส่ของเข้าไปใน recipe ในสูตรของเราเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้น เรียกได้ว่ายาของเราอาจจะมีประโยชน์มากขึ้นนะฮะ แล้วก็เพิ่ม armchair ให้อีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะ เอ๊ะ มันหมุนได้ปะวะ เหมือนจะหมุนไม่ได้เว้ย แล้วก็มี research อันนี้ออฟฟิศไม่มีอะไร แล้วก็มีป้าย ห้ามเข้า อ๋อ มันจะได้แบบไม่เดินขึ้นไปมั่วตัวใช่ไหม จริงปะ มัน มันจะไม่เดินขึ้นไปจริงๆใช่ไหม ถ้าผมแปะไว้ตรงเนี้ย แล้วก็แปะไว้ตรงเนี้ย อู้แพงเหมือนกันนะ เออ แพงเหมือนกันนะ อ่ะ ลองแปะดูครับ มันจะได้ไม่เดินขึ้นเดินลงมั่วซั่วไว้ลูกค้าเนี่ยมันก็เดินแค่ชั้นนี้ก็พอแล้ว เออ ไม่งั้นมันก็เดินขึ้นไปตรงนู้นตรงนั้นก็ตรงนี้ของเรานะฮะ เอาล่ะคุณผู้ชม เมื่อเราได้ artifact อันนี้มา ขอมาดูสูตรยาของเรากันหน่อยสิ การผสมเหล่าแมวเหมียว เมื่อกี้เราจะผสมอะไรวะ ฮะ อ่า เราจะเอาแมว มาผสมกับเนี่ยเห็นนี่ไหม Arcane Power เรามีเพิ่มมาเห็นปะ ถ้าเอาแมวผสมกับอันนี้เห็นปะคุณผู้ชมเรามี Arcane Power เพิ่มมา แล้วก็เอาไอ้นี่ใส่ ดูดิเห็นปะเราใส่ได้ถึงสามอันด้วยกันนะฮะแต่เราอาจจะต้องแบบมีการผสมผสานในน้ำยาที่ดีกว่านี้จะว่าไปเนี่ยตอนนี้น้ำยาอะไรที่มันขายดีอยู่วะคุณผู้ชมฮะอันนี้ใช่ปะเราต้องเอาใบชามานะทำการชำแหละตรงนี้เสร็จแล้ว และเราก็เลือกมาใส่ปุ๊ mana High Demand ถ้า High Demand เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือความต้องการสูงมากๆฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองทำน้ำยาชั้นดี mana potion ดูนะฮะแล้วก็เราต้องเอาตัวเร่งปฏิกิริยาอันนี้อันนี้แล้วกันแล้วก็หั่นครึ่งด้วยการ ตากแห้งใช่ทำให้มันแห้งแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ สองจุดสอง แต่เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมฮะมันอาจจะต้องมีรสชาติที่แบบว่าอร่อยเจ้มจนทำให้คนนั้นเนี่ยชื่นชอบชื่นใจไว้ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีคนกินแต่ เอาอะไรดีวะ อันนี้แล้วกัน อ่าเราจะทำการบดเหรอบดเอ้ยอันนี้คืออะไรวะ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะเราใส่อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้โห สามจุดสอง คุณผู้ชมเป็นไง เป็นไง ดูครับ สามจุดสอง นี่เรียกได้ว่าความสามารถ potency ของมันเนี่ยมากมายมหาศาลคือผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นน้ำยาที่ perfect มากนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ผมว่านะถ้าสมมุติเราหั่นมันออกไปเนี่ยทำการบดมัน มันจะ perfect กว่านี้ปะ แบบไม่จำเป็นต้องใช้เต็มใบอะ สามจุดสอง เท่ากันฉะนั้นเนี่ยผมว่านะเราไม่จำเป็นนะที่จะต้องใช้เครื่องบดมันเว้ยเพราะว่ามันจะเปลืองเว้ยใช่ฉะนั้นก็ใส่ไปเต็มใบอย่างเงี้ยแหละ สามจุดสอง เท่ากันนะฮะเอาล่ะน้ำยามานาของเราขวดใหญ่ขึ้นใช่เพราะว่าเรานั้นเนี่ยนะ เราต้องทำให้ขวดมันดูใหญ่ขึ้นเว้ยคุณผู้ชมฮะใช่เพราะว่ามันเป็นน้ำยาชั้นดีมากยิ่งขึ้นยังไงล่ะเดี๋ยวนะขวดมันควรหน้าตาเป็นไงดีวะแบบนี้ไหม จะว่าไปเดี๋ยวขวดที่แล้วมันหน้าตาเป็นไงวะคุณผู้ชมฮะอันนี้ดีกว่ามันดูมีสองชั้นนี้แล้วก็จุกก๊อกใหญ่ๆแบบนี้ขยายขึ้นมาสรุปทำออกมาไปไปมาๆเหมือนเดิมนี่อะไรวะเนี่ยอุ้ย มีใส่สัญลักษณ์ด้วยอะ อะไรวะ ใส่อะไรเข้าไปอยู่วะคุณผู้ชมฮะนี่ไหมเฮ้ยอันนี้ดีกว่าเครื่องหมายบวกเฮ้ยนี่นี่นี่ใส่หยดน้ำเข้าไปนะฮะเพิ่มแบบมันจะดูแบบอุ้ยน้ำยาอันนี้มันดูเป็นอะไรที่แบบดีมากส่วนราคานะเนี่ยแบบนี้คือถูกไปถ้าสมมติเราเพิ่มราคาอีกนิดนึงเขาบอกว่ายังเป็นแบบยังแฟร์อยู่ถือว่าดีฮะแฟร์เรียกได้ว่าเท่าเทียมนะฮะโอเคเราจะขายเป็นมานาฮิ ศูนย์ศูนย์สองครับเวอร์ชันสองมาแล้วจ้าทุกคนไป เอาละตอนนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือ เรานั้นจะยกเลิกการขายมานาฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งไปเลยดีไหมเรายกเลิกการขายมานาฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งไปเลยครับคือหมดสต็อกไปแล้วนะฮะแล้วอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะขอเช็คก่อนนี่คืออะไรเขาบอกว่าเหมือนว่าส่วนผสมของเรานั้นเนี่ยจะไม่ค่อยเพียงพอแล้วนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมส่วนผสมด้วยเนี่ย เมื่อกี้เราผสมอะไรมาวะ ฮะมานาฮิศูนย์ศูนย์สองอันนี้สองลูปินสองไนเชดสองแล้วก็ไบไทม์เนี่ยเป็นสี่เรียกได้ว่าก็ เอ่อเพราะว่าใบไทม์ของเรานั้นเนี่ยใช้ผสมในกับทุกอันนะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะต้องเยอะกว่าชาวบ้านเขาส่วนที่เหลือเนี่ยก็ค่อยๆเอาเข้ามาก็แล้วกันเพราะว่าคลังเก็บของของเรานั้นเนี่ยใกล้จะเต็มแล้วฮะและใครมันเอาป้ายอะไรมาติดตรงนี้วะเนี่ยผมเหรอ แล้วผมเอามาติดตั้งแต่เมื่อไหร่อะเนี่ยฮะ เอาไปนี่เนี่ยโอ้โหเสียตังค์ด้วยเหรอ โอ้โห ลูกค้าเยอะเลยฮะคุณผู้ชมฮะลูกค้าเยอะมากหรือว่าเราควรจะแบบมีทั้งเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองดีวะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ปัญหาทางการเงินของเราเนี่ยกลับมาอีกแล้วนะฮะเห็นไหมตอนนี้เรายังไม่สามารถเอา potion อันใหม่ของเราเนี่ยไปวางได้เพราะว่าเออชั้นวางของเรามันเต็มนะฮะเดี๋ยวรอไอ้มานาฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งของเราเนี่ยมันหมดก่อนเมื่อมันหมดเนี่ยเราก็ค่อยว่ากันละ ทำไม เอ่อ warding potion ของเรามันหมดก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาวะ แล้วพนักงานของเราไปไหนหมดเนี่ยฮะพักบอลอยู่เหรอ บ้าไปแล้วหรือว่าเราต้องจ้างคนเพิ่มดีวะ มันควรจะมีคนเพิ่มว่าไงไหม แต่ไงก็ตามฮะเราต้องคอยโปรโมทให้แก่พนักงานของเราด้วยนะเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะแบบทำงานให้เราได้ดีมากขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะเอาล่ะและตอนนี้ก็ถึงเวลาจ่ายเงินใช่จ่ายเงินไปแล้วแล้วก็ยังไม่มีตังค์เพิ่มเข้ามาเลยแล้วใครก็ได้มาซื้อของที อย่าบอกนะว่าเราจะเจ๊งกันตั้งแต่ part สองอะ ไม่มั้งมันคงไม่เจ๊งเร็วขนาดนั้นหรอกมั้งเอาล่ะนี่นี่จะหมดแล้วจะหมดแล้วแล้วทำไมพนักงานมันยืนนิ่งวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผมต้องเช็คก่อนอ่าคุณผู้ชมฮะผมรู้แล้วนี่เห็นนี่ไหม Fermented เนี่ยเราไม่มีเครื่องทำ Fermentation Tank เนี่ยเห็นไหมมันก็เลยนะฮะไม่ทำการผลิตยามานาเวอร์ชันสองให้เราสักทีเว้ยเออถึงว่าดิทำไมมันไม่ทำสักทีนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานั้นเนี่ย ยกเลิกไปก่อนเราไปผลิตน้ำยาอย่างอื่นก่อนก็แล้วกันนี่นี่เอาน้ำยาฮีศูนย์ศูนย์หนึ่งของเราขึ้นมาก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้น้ำยาฮีศูนย์ศูนย์หนึ่งมันหมดแล้วก็ว่าทำไมพนักงานของเรามันยืนว่างมันยืนเอ๋อกันวะโอ้โหดีได้เนี่ยรู้ตัวทันตังเหลือสองบาทอือหือ รีบเลยเร็วเข้าส่วนเจ้านี่เนี่ยเออเราจะต้องใส่เข้าไปใส่เจ้านี่เข้าไปนะฮะเพื่อทำการ ผสมใหม่ๆอันนี้มันคือผสมยังวะ นี่คือกำลังผสมอยู่ใช่ปะ โอ้โหดูวุ่นวายเอาเรื่องเลยนะนี่ฮะกำลังทำการผสมอยู่นะผมว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะหลังจากการผสมเสร็จนะฮะและนี่อะไรมันมาค้างอยู่เนี่ยวะเนี่ย อุปกรณ์เหรออู้นี่นี่น้ำยาเรากลับมาแล้วคุณผู้ชม เอาล่ะเราต้องผลิตกลับมาผลิตมานาฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มานาฮิศูนย์ศูนย์สองของเราเนี่ยมันยังไม่พร้อมนะที่จะได้รับการผลิตนั่นเอง ให้ตายสิเอาล่ะไหนดูซิโอ้ยเงินติดลบแล้วคุณผู้ชมเงินติดลบแล้วเงินติดลบแล้วผ่านไปอีกวันหนึ่งแต่ตอนนี้ผมว่านะเราน่าจะสามารถทำไอ้น้ำยามานาฮิศูนย์ศูนย์สองได้แล้วนะคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เรามีการบ่มโอ้ยเอาไว้ก่อนเรื่องข่าวสารเนี่ยเอาไว้ก่อนนะฮะเราสนใจเรื่องของเราก่อนในตอนนี้อะไรเนี่ย friendship อะไรเนี่ยฮะไหนดูซิอันนี้เหมือนเขาส่ง rate มานะฮะซึ่ง rate ของเราอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คือต่ำต่ำที่สุดเลยอะ คุณผู้ชมฮะ จบแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ จบกันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ และยาเมื่อกี้ยังไม่ได้ผลิตมานาฮิศูนย์ศูนย์สองเลยนะเว้ย หรือว่าเพราะว่าเราแบบ เงินติดลบอะไรอย่างเงี้ยหรอ แต่ผมว่ามันจะมีระบบกู้ยืมอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรฮะ อย่างว่าครับตัวเกมมันจะเป็น demo อยู่นะฮะ มันก็เลยมีให้เราเนี่ยลองเล่นแค่นี้ไว้เดี๋ยวตัวเต็มมาเมื่อไหร่ ถ้าชอบ ค่อยกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ ส่วนในวันนี้ฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะ บายจ้า